สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมากับ She Home Cooking and More อีกครั้งนะคะสำหรับเสาร์นี้เนื่องจากมันเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วลูก
ครับ
แล้วก็ลิคิดว่าเราน่าจะหาเมนูอะไรที่ทานสด
อ่า
ร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับจริงๆหน้าฝนก็ได้อยู่เหมือนกันครับเพราะว่า
ครับผม
ตอนร้อนเนี่ยจะสดชื่นหน่อย
ครับผมอือฮึนะคะ
นะครับ Welcome back to She Home Cooking and More. Today we'll be doing something, it's like more like a soup
Right.
that you can consume the, during the winter, or now it's like the rainy season here.
อืม
It would be very warming, yes.
Hot and, and, and spicy เมนูของเราวันนี้ก็คือขาหมูต้มแซ่บมะนาวดอง
Pork knuckle braised with
Pickle pickle pickled lime เครื่องปรุงมีไม่เยอะนะคะ
pickled lime.
ก็จะมีขาหมู
Pork knuckle
อันนี้ก็ about กิโลติ้วๆนะคะ
ครับ so around around a kilo or so.
แล้วก็มีรากผักชี
Coriander roots.
ค่ะ ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็กระเทียม กระเทียมเนี่ยหมอมองใช้ทั้งกระเทียมจีนและกระเทียมไทยเลยลูก
We have two kinds of garlic, the Chinese one and the Thai garlic.
The Chinese it, it will be a bit bigger แล้วก็แน่นอนมะนาวดองนะคะ
ครับ Pickled lime.
Right ใช้น้ำด้วยนะคะ นะคะ
We use the juice as well.
ค่ะ น้ำตาลทรายแดง
Brown sugar.
ตบท้ายเลยค่ะ พริกขี้หนูบุบ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะใช้น้ำมะนาวเป็นตัวปรุงรสนะ คะ
Oh, bird eye chili, we smash it up a bit so we get the aroma and the spiciness.
And this will be the, the, the last part งั้นตอนนี้ไปดูวิธีทำนะคะ ไม่ยากทีนี้อย่างนี้ค่ะ ลูกหมอมองขี้โกง เพื่อการประหยัดเวลาหมอมองจะใช้ pressure cooker แต่ถ้าเป็นหม้อปกติ นั่นหมายความว่าจะต้องเอาเอาพี่นี่ลงไปต้มกับพี่นี่ก่อนประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งให้เขาเปื่อย
ครับ อ๋อครับ Today we'll be using the pressure cooker again. If you can, you can cook on the stove top as a traditional way with the pork knuckle and also the garlic and the coriander roots, an hour and a half more or less.
Right. ค่ะ ค่ะ Right. ค่ะ That's why I rather now เราเราไปดูวิธีการทำของหมอมองกันดีกว่าค่ะ
ครับ
เอาละค่ะ มาดูที่หม้อกันนะคะ อย่างแรกหมอมองจะเอารากผักชีลงก่อน เราใช้ทั้งหมดเลยนะคะ
First we put in the coriander root,
garlic นะคะ
กระเทียม
นะคะ แล้วก็เราก็จะเอาพี่ขาหมูลงไปเรียงนะคะ
Uh, just put in the pork knuckle.
ถ้าต้มด้วยหม้อธรรมดา แนะนำให้ลวกด้วยน้ำร้อนก่อนนิดนึงก็ได้นะคะ
If you're using the traditional way, the normal pot, you can blanch the pork knuckle first. It would help speed up the process.
ถ้าเป็นหม้อธรรมดาเนี่ยมะนาวดองใส่สุดท้ายหลังจากที่หมูสุกแล้วนะคะ แต่นี้เนื่องจากเราใช้ pressure cooker เราก็ใส่ไปได้เลย
So if you're using the um, traditional way, pickled lime will be the last.
Right นะคะ
Yes.
น้ำตาล
Brown sugar.
Right หมอมองจะใช้น้ำปลานิดหน่อยนะคะ เพื่อให้เขามีกลิ่นหอมหน่อยนะคะ
A bit of fish sauce.
ค่ะ แต่ว่าถ้าใครชอบน้ำปลาก็ได้เลยหมอมองขอใช้ซอสปรุงรสดีกว่า ค่ะ
Uh, a bit of a soy sauce.
แล้วตอนนี้ก็เป็นน้ำแล้วค่ะ เนื่องจากเราใช้ pressure cooker เนี่ย น้ำเนี่ยหมอมองจะใส่ประมาณแบบพอให้ cover part ใหญ่ของหมูขาหมู
So we're putting it just um, normal water to cover the pork up.
ค่ะค่ะซุป
Okay.
แล้วเราก็จะไปที่ต้มเคี่ยวอันนี้เราก็รอขาหมูเราได้เลยค่ะ เอาละค่ะ หมูของเราสุกแล้วนะคะ ทีนี้หมูเนี่ยแนะนำว่าถ้ารสชาติดีแล้วเนี่ยเอาแค่พริกใส่ในถ้วยก่อนนี้
In the bird eye chili.
นะคะ ที่เราบุบแล้ว ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็เอาน้ำมะนาวใส่ลงไปในถ้วยเลยนะคะ
So if you like it sour, add a lime juice into it first.
ค่ะตักฟืบ
ตอนนี้หอมมากเลยครับกลิ่น
อร่อยมากเลยค่ะลูกค้ามันหอมมะนาวดองจริงนะลูกเอาละค่ะ ได้และ กลิ่นได้ดูดีตอนนี้หน้าที่คุณลูกชายค่ะต้องชิมลองที่ลูกเป็นยังไง
ครับ อืมหอมมากนะครับ
อันนี้เลยแอบใส่พริกขี้หนูไปที่ถ้วยนะคะ
โอ้
ถ้าใคร in particular ชอบเปรี้ยวนิดนึงก็เอามะนาวใส่ลงไปตรงพริกขี้หนูนั่นแหละค่ะแล้วก็ตักน้ำแกงใส่
So we add in a bit of the smashed up bird eye, bird eye chili, and if you like it sour, you can add in lime juice as well.
bird bird eye chili ค่ะ
Let's try the soup. Ooh,
หืม
อร่อยครับ
หืม
Really good. Wow. อร่อยครับ อืม
มันจะหอมมะนาวดองเนาะ
เอ่อ ใช่ครับหอมมะนาวดองมากครับ กินกับข้าวต้มก็ได้นะครับ อย่างนี้อร่อย
ค่ะ
You can have the soup itself or you can have it with the
Boiled rice
yes, boiled rice or just rice is really good.
ค่ะ อือหือ
อืม
อืม
ว้าวอร่อยครับ
I'm glad you like it.
ขอชิมขาหมูนิดนึงนะครับ
ครับลองดูนะคะขาหมูนี่จิ้มกับน้ำจิ้มไอ้พริกตำก็ได้นะคะ
ครับ
ย้อนกลับไปดูคลิปหลังๆของเรานะคะ มีพริกตำที่ทำไว้
อืม The pork knuckle เปื่อยดีนะครับ
อื ม
ดูโอเคนะครับ Looks really tender. Let's try. อืม
อืมน้ำยายใหญ่
อืม อร่อยครับ
อร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
<laughs> จริงๆเลยชอบกลิ่นเขามากกับต้มแซ่บนะ
อืม ครับใช่ครับแล้วรสชาติตัวมะนาวดองนี้ก็
นะคะ ก็มันนัว
ใช่กันนัวๆนะถูกต้องครับ
นะคะค่ะค่ะ
It's really good. The pickled lime really add more.
ค่ะ The aroma the can't really explain it.
Yes. It's like adding a bit more dynamic into it, so you can really taste a lot of things, and it's really, really good.
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ Please go and try นะคะ
ครับ
ลองทำดูการทานหน้านี้แหละค่ะกำลังดี
Using the pressure cooker, it's really easy.
ค่ะ ค่ะ กับชีวิตเรามากๆนะคะ
ครับแป๊บเดียวครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราสองคนแม่ลูกไปทานซุปร้อนๆก่อนนะคะ พบกันอีกครั้งค่ะเสาร์หน้านะคะค่ะ
ครับ ครับ See you again next Saturday.
ค่ะ สวัสดีค่ะ